แน่นอนนี่คือคำอธิบายวิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาว 700 คำสำหรับวิดีโอเรื่อง Rama-X EV Truck 2027 Review Sport Spec และฟีเจอร์ พร้อมแนะนำช่อง NITRODRIVE TV และเชิญชวนให้กดติดตามทั้งตอนต้นและตอนท้ายตามที่คุณร้องขอ ยินดีต้อนรับสู่ NITRODRIVE TV ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวของยานยนต์ไว้ ในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตซุปเปอร์คาร์ทรงพลังมอเตอร์ไซค์หรือยานยนต์สุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาดถ้าคุณชอบความเร็วเทคโนโลยียานยนต์และอนาคตของการเดินทางอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษที่เรานำเสนอเป็นประจำ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Rama-X EV Truck ปี 2027 รถกระบะพลังไฟฟ้าที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งยุคไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่คือการปฏิวัติวงการรถไฟฟ้าหนัก ทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยี และการออกแบบด้วยดีไซน์ ที่ดูดันทันสมัยระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะและฟีเจอร์ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากรถต้นแบบในอนาคต Rama-X ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับทั้งถนนเรียบและทางออฟโรดอย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะ Rama-X มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ให้กำลังสูงสุดถึง 950 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง 1200 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.9 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะไซส์ใหญ่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงพอสำหรับการขับขี่ทุกรูปแบบ แบตเตอรี่ของ Rama-X เป็นแบบ Solid State ขนาด 220 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งไกลถึง 840 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดถึง 400 กิโลวัตต์ โดยสามารถชาร์จจาก 10 ถึง 80%ในเวลาเพียงประมาณ 18 นาทีเท่านั้น พร้อมระบบเบรกพลังงานกลับคืน และระบบควบคุมอุณหภูมิแบตเตอรี่อัตโนมัติ ที่ช่วยให้ใช้งานได้มีประสิทธิภาพในทุกสภาพถนน ด้านความเป็นรถสปอร์ต Rama-X ทำได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยระบบกันสะเทือนถุงลมแบบปรับระดับอัตโนมัติ พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ตั้งแต่โหมดแข่งจนถึงโหมดลุยป่าระบบกระจายแรงบิดแต่ละล้อช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ และแม่นยำในทุกความเร็ว การออกแบบภายนอกมีความทันสมัย และบึกบึนโคมไฟเลดลากยาวตลอดหน้ารถ และท้ายรถ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่ยังทำหน้าที่เป็นระบบสัญญาณอัจฉริยะที่เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ล้อขนาดใหญ่ 35 นิ้ว พร้อมยางออฟโรดเต็มรูปแบบสะท้อนความพร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารมีความหรูหรา และล้ำยุคแผงคอนโซล หน้าประกอบด้วยจอ OLED ขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อกันทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร พร้อมระบบเสียงรอบทิศ 28 ลำโพงจาก Water Acoustics ที่ให้ประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุ vegan leather พร้อมระบบชาร์จไร้สายทุกที่นั่งไฟ Ambient Light ที่ปรับตามเสียงเพลง และสภาพการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ ในเรื่องของเทคโนโลยี Rama-X ก็จัดเต็ม ไม่แพ้กันมาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 4 พร้อมเรดาร์ตรวจจับรอบคันระบบจดจำลายนิ้วมือและใบหน้าระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และฟังก์ชัน เรียกรถจากมือถือ โดยไม่ต้องอยู่ในรถโหมด DRONE Follow ที่ช่วยบันทึกการเดินทางจากมุมสูงอย่างมืออาชีพก็มีมาให้ด้วย พื้นที่จัดเก็บสัมภาระมีมากมายทั้งกระโปรงหน้าขนาด 200 ลิตรเตียงกระบะด้านหลังที่ยืดขยายได้มากกว่า 9 ฟุต รวมถึงช่องเก็บของลับใต้เบาะอีกหลายจุด ตอบโจทย์ทั้งสายท่องเที่ยวและสายลุยงานหนักได้สบาย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วยถุงลมนิรภัย 9 จุด ระบบตรวจจับจุดบอดระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบควบคุมรถอัจฉริยะป้องกันการพลิกคว่ำและระบบออกจากรถฉัก